เคยเป็นเหมือนกันไหมครับ เวลาซื้อกาแฟมาเนี่ยทำออกมาแล้วมันจะอร่อยเหมือนเจ้าของเขาทำจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้ผมได้กาแฟของขุนน่านคอฟฟี่ฮะเป็นของพี่เบิ้ม Red Honey Process บ้านเปียงซ้อมันมีรสชาติของความ creamy ของความ winey วันนี้ผมจะเป็นพี่เบิ้มฮะมาทำให้ดูว่าเหมือนไหมแกบอกว่าใช้กาแฟอยู่ที่ 20 กรัม ก่อนอื่นเลยวันนี้เราอยากจะเข้าไปใน Discovery เพื่อไปดูว่าขุนน่านคอฟฟี่อยู่ไหน นี่ผมเจอละขุนน่านคอฟฟี่เราจะ Copy ไปเลยนะฮะ แล้วให้เครื่องมันทำตามเองอัตโนมัติ นี่มาแล้วขุนน่าน เซตอยู่ที่ 40 กรัม 100 ไมครอน แล้วก็ 600 RPM นี่ดูนี่ 100 ไมครอน 600 RPM เป๊ะนะ แล้วก็ผมจะใช้ตัวตาชั่งสเกลเนี่ยในการทำน้ำหนักออกมา 40 กรัม เรามาเริ่มสกัดกันดีกว่า กับโปรไฟล์ขุนน่าน จบ 40 โบ๊ะนี่เป๊ะเลยครับ ตัวช็อตกาแฟที่ได้เหมือนของขุนน่าน แล้วก็มาลองชิมกันดูโหอร่อยมาก นี่แหละคือรสชาติของความเป็น original เหมือนพี่เบิ้มมาชงให้เอง ก็อันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นของเครื่อง Data ละกัน ไม่ว่าจะเป็นกาแฟตัวไหน ถ้าเราอัปเดตโปรไฟล์ขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นรอบบดเบอร์บดน้ำหนักในการจบว่าใช้กี่กรัม และกราฟการสกัดว่าจะขึ้นและลง step แบบไหน พอขึ้น on cloud ปุ๊บกดเข้าดาวน์โหลดไม่เกิน 2 วิโปรไฟล์นั้นจะมาถึงเรา ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้กาแฟตัวเดียวกันมันมีโอกาส 95%ขึ้นไปที่รสชาติจะออกมาใกล้เคียงกันมากที่สุด และนี่ก็เป็นฟีเจอร์หลักๆของ Data ในการเชื่อมต่อแล้วก็ดึงโปรไฟล์ หรือเราจะแชร์โปรไฟล์ขึ้นไปให้คนอื่นดาวน์โหลดโปรไฟล์เรา ถ้านึกง่ายๆมันก็เหมือนกับ Facebook และ IG เลย และนี่แหละคือความสนุกของการเล่นเครื่องชงกาแฟ Data ตัวนี้ครับ